สวัสดีครับผู้ติดตาม เอฟ ซี แฟนคลับแอนอรดีและก็บอยสิริชัยทุกท่านครับนี่มาอัปเดตบรรยากาศในงาน คอนเสิร์ต birthday แอนอรดีนะครับ meeting พบกันของ แฟนดอมแฟนคลับของแอนอรดีในวันพิเศษของเขา นะครับตรงนี้เรามีแจกนะฮะอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม แบบยาวๆเหมือนตลาดนัดเลยครับผม นะครับแล้วก็นี่เลยเนี่ยฮะมีทั้งขนมและก็อาหาร นะครับแบบแจกฟรี แจกฟรีนะครับบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทชมคอนเสิร์ตเบียร์พร้อมพงษ์แบบเต็มวงนะฮะแล้วก็ยังแบบได้มาทานอาหารฟรีนะครับแล้วก็ อันนี้มีมีซุ้มเครื่องดื่มด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมการส่งเสริมการขายของบอสแคร์ผลิตภัณฑ์ของ แอนอรดีแล้วก็บอยสิริชัยตัวนี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมแบบสอยดาวนะครับโอ้โห แบบหลายอย่างเลย บัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาที่หน้างานนี้อีกประมาณสองชั่วโมงก็จะเริ่มแล้วครับ สวัสดีครับมีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยใครยังไม่เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับผม ผู้ใดยังไม่ทันเข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดครับ แม่นมอาร์ตนมจวง นมจวงขายเบียร์แม่นบ่ เออสาวเจเบียร์คือสิได้หนีจากซุ่มเบียร์เนาะเนาะ เออ ไอเฮาต้องเตรียมโตไว้โตหนึ่งแม่นบ่ที่ที่แม่ปอว่าแม่นบ่อาจอ๋อ เอาเอาโตน้อยก็ได้เด้อายว่า เพราะว่ามันมันสิยกยากไหมอันนี้ไหม โตโตพับเออโตพับหน่อยเดี๋ยวอันนั้นให้เขาจับผ่าใส่ที่จังโตขายบัตรจริงๆโตขายบัตรก็ได้ดิ ขายบัตรนั่นใส่โตเดียวก็ได้ บอกอืม กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับนาอาร์ตพร้อมแล้วพร้อมต้อนรับทุกคน จอดรถวัดนะครับทุกคนจอดรถที่วัดแล้วเดินมาแป๊บเดียวนะครับเพื่อเพื่อการจราจรสิบได้ติดขัด แต่จริงๆอยากได้ อันลุงพิวิทย์บอกแม่ขั้วมากวดหนาเวทีเนี่ยนะครับ ปลัดบอกเพื่อนเอาไม้กวดมากวดหนาเวทีเนี่ย